สวัสดีครับแฟนๆรายการของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กดติดตามช่องของปอปาไว้ อย่างต่อเนื่องฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมเหรียญแปลกหรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญปั๊มผิดพลาด หรือเหรียญที่มีความผิดพลาดที่เกิด ใน ขณะที่ผลิตนะท่านผู้ชม หลายคนฝากถามมาว่าเหรียญแบบนี้มีราคาในการซื้อขายหรือยังเดี๋ยวเราจะ มาอธิบายให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ทราบกันในคลิปนี้นะฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นั้นเป็น เหรียญที่มีการ ปั๊มผิดพลาดในขณะที่ผลิตนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์สีทองแดงทั้งหมดฮะ เขามีการปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาดอย่างไรเกิดได้อย่างไรฮะ แล้ว เหรียญแบบนี้นั้นจะมีราคาไหมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายมาไขข้อข้องใจกันในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเหรียญแรกฮะ หลายๆคน เรียกกันว่าเหรียญแปลกนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาดู เหรียญยี่สิบห้าสตางค์กันก่อนนะฮะ ไม่มั่นใจว่าภาพจะคมชัดเท่าที่ควร ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยเห็นความชัดเจนหรือเปล่านะฮะ นี่เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ สีทองแดงฮะ นี่ท่านผู้ชม เขามีการปั๊มผิดพลาดนะฮะ เหรียญแบบนี้นั้นมีการ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในขณะที่ผลิตนะท่านผู้ชม มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในขณะที่ผลิตฮะคือเดี๋ยวเราจะมาชมกันก่อนนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เกิดขึ้นได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังฮะ หลายๆคนชอบเรียกกันว่าเหรียญแปลกนะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะว่า มีเนื้อของเหรียญทองแดงนะฮะจะเกิดความพุพองขึ้นมาฮะ เหรียญแบบนี้เราเรียกกันว่าเหรียญแปลกที่ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในขณะที่ ผลิตเหรียญปั๊มเหรียญนะท่านผู้ชม คือ ตามความคิดเห็นส่วนตัวของปอปาเนี่ยคิดว่าเหรียญแบบนี้นะฮะ เหรียญแบบนี้นั้นเกิดขึ้นขณะที่ แม่ตราหรือว่าแม่ปั๊มที่ปั๊มลงไปในเหรียญนะฮะ เมื่อปั๊ม เมื่อปั๊มเป็นอ่า มีความถี่ หลายๆครั้งเนี่ยเป็นแสนครั้งล้านครั้งนะเพราะว่า เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ห้าสิบ สตางค์หรือเหรียญที่มีการผลิตออกมาหลายๆร้อยล้านเหรียญเนี่ยแม่ตาแม่ปั๊มเนี่ยอาจจะเกิดความร้อนนะท่านผู้ชม เมื่อแม่ตาเกิดความร้อนเนี่ย เมื่อไปกระทบกับ เหรียญเปล่านะฮะ ความร้อนของแม่ตราเนี่ยอาจจะทำให้เนื้อทองแดงนะฮะเนื้อของเหรียญเนี่ย เมื่อเกิดความร้อนมากๆนะฮะ ก็เลยมี มีการพุพองขึ้นมานะท่านผู้ชม เหรียญแบบนี้นั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดกับเนื้อทองแดงนะท่านผู้ชมจะเกิดกับเนื้อทองแดง เท่าที่ปอปาสังเกตมานะฮะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามมานะฮะ นักสะสม ที่ดูช่องของปอปาเนี่ย ฝากถามมาว่าแบบนี้มีราคาไหมเป็นเหรียญแปลกไหมถ้าถามว่าแปลกไหมแปลกนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะฮะ เพราะว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นในขณะที่ผลิต ยังไงเราก็ต้องเรียกกันว่าเหรียญแปลกนะท่านผู้ชม เกิดขึ้นได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะท่านผู้ชม ภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าที่ควรนะฮะ นี่เป็นเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดเกิดขึ้นในขณะที่ผลิตเหรียญนะท่านผู้ชม แม่ตราของเหรียญนั้นที่ปั๊มลงไปกระแทกกระทบกับ เนื้อของเหรียญเปล่านะฮะ แม่ตราตัวเดียวนะยกตัวอย่างนะฮะปั๊มปั๊มปั๊มลงไปเพราะว่าเหรียญตัวเปล่าเนี่ยยกตัวอย่างว่าเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญเนี้ยมียอดจำนวนการผลิตสักสามร้อยล้านเหรียญเนี่ยแต่ใช้แม่แม่ตราแม่พิมพ์ตัวเดียวนะฮะปั๊มปั๊มปั๊มลงไปเนี่ย คือทั้งเหรียญก็เป็นของแข็งแล้วก็แม่ตราก็อาจจะเป็นของแข็งนะฮะกระทบกันหลายๆแสนหลายๆหลายๆล้านครั้งเนี่ยอาจจะ เกิดความร้อนฮะแม่ตราอาจจะเกิดความร้อนเลยทำให้ เหรียญตัวเปล่าเนี่ยเกิดความพุพองนะท่านผู้ชม เหรียญตัวเปล่าเนี่ยเกิดความพุพองฉะนั้น อยากจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่าเหรียญแบบนี้นั้นเป็นเหรียญแปลกที่มี ความผิดพลาดเกิดขึ้นที่ ในขณะที่ผลิตนะท่านผู้ชมในขณะที่ผลิต คือปอปาเนี่ย ถูกถามมาจากเพื่อนๆชาวนักสะสมฮะที่รับชมช่องของปอปาอยู่ฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูไหมฮะว่าเหรียญนี้นั้นเกิดแทบจะทะลุเลยนะฮะเพราะว่าความร้อนฮะโดนแม่ตาปั๊มลงไปเนี่ยเมื่อแม่ตาร้อนไปกระทบกับเหรียญนะฮะ ความร้อนทำให้เหรียญเหรียญนี้นั้นเกิดความพุพองฮะ โดยเฉพาะเหรียญนี้นะฮะ เกือบจะทะลุนะท่านผู้ชม อ่า เป็น เป็นบ่อลึกลงไปเลยนะฮะ เป็นหลุมลึกลงไปเลยทีเดียว วันนี้เราเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนใหญ่จะเกิดกับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ เนื้อทองแดงนะท่านผู้ชม จะเกิดได้มากกับเนื้อทองแดงฮะ ท่านผู้ชมเห็นนะ เกิดความผุพองฮะ เหรียญเหรียญเหรียญประเภทนี้นั้นรูปแบบนี้นั้น ท่านผู้ชมฮะ ยังไม่มีราคานะฮะ ยังไม่มีนักสะสมคนไหนเนี่ยประกาศรับซื้อนะฮะ เพราะว่า เกิดความผิดพลาดจำนวนมากฮะ เกิดความผิดพลาดจำนวนมาก นักสะสมเนี่ยยัง ไม่นิยมเล่นหานะฮะ ถ้าถามว่าเก็บได้หรือเปล่า ก็ตัวปอปาเนี่ยเจอเหรียญแปลกๆในรูปแบบใดก็ตาม ปอปาเนี่ยก็จะเก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ถือว่าเป็นเหรียญแปลก ถึงแม้ว่าเหรียญในรูปแบบนี้นั้นจะเป็นเหรียญแปลกที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นขณะที่ผลิตก็ตาม แต่ตัวปอปาเนี่ยก็ยังคงเก็บไว้ฮะ เพราะว่าช่องของปอปานั้นเป็นช่องที่ นำเสนอเกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกระสาบที่มียอดจำนวนการผลิตน้อย แล้วก็มีการปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาดนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เป็นไงฮะ ความจริงวันนี้ที่ปอปาได้นำมาฝากเพื่อนๆฮะ คือเหรียญในรูปแบบนี้นั้น ยังไม่มีราคาฮะ นักสะสมยังไม่นิยมเล่นหานะท่านผู้ชม เพราะว่ามีความผิดพลาดในขณะในขณะที่ผลิตเนี่ยค่อนข้างมากฮะ ค่อนข้างมากฮะ นักสะสมยังไม่นิยมเล่นหาสำหรับเหรียญ ที่ มีความผิดพลาด เป็น รูปแบบนี้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตาม แล้วก็เพื่อนๆที่แสดงความคิดเห็น ในช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะท่านผู้ชม ชัดเจนนะท่านผู้ชม เหรียญในรูปแบบนี้นั้นยังไม่มีราคาในการซื้อการขายนะฮะ ถ้า เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดอยากจะเก็บสะสมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะ เพราะว่า รูปแบบนี้ เผื่อว่าวันหน้าจะมีนักสะสมท่านใด เปิดรับซื้อนะฮะ อันนี้เป็นเป็น เป็นเพียงการแนะนำจากปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมกดติดตามช่องของปอปาอีกช่องหนึ่งนะฮะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านผู้ชมจะได้รับชม คลิปที่ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น ทำเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชม สาระและความรู้เกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกษาปณ์ จบแล้วนะเพื่อนๆท่านผู้ชมสำหรับเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาด เหรียญแปลกที่เกิดจากกระบวนการผลิต เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าเรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ